ถุงปุ๋ยใส่ข้าว ห้ามทิ้งมีประโยชน์มากเลยค่ะทุกคนนี่ค่ะ วราพรในฝรั่งเศสสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเด้อจ้า อ้าวมื้อนี้เป็นมื้อว่างค่ะพี่น้องขาก็จะมาซ่อมตะกร้าจ่ายตลาดค่ะทุกคน ตะกร้าจ่ายตลาดของวราพรหรือว่าตะกร้าใส่ของไปปิกนิก ไปเวลาไปเก็บเห็ดค่ะพี่น้องใส่เอาหงอาหารไปปิกนิกตามป่าหรือตามทะเลของวราพรที่นี่มัน <coughs> กระตาวราพรน่ะมันพังตูดมันขาดพี่น้องค่ะนี่ค่ะ ตูดแบบนี้นะมันขาดวราพรก็จะมาซ่อมมันค่ะพี่น้องค่ะถุง จะมาซ่อมด้วยถุงปุ๋ยใส่ข้าวที่ซื้อมากินนี่แหละทุกคนนี่ห้ามทิ้งนะคะ ถุงปุ๋ยใส่ข้าว ห้ามทิ้งมีประโยชน์มากเลยค่ะทุกคนนี่ค่ะ ที่นี่วราพรก็มาตัดมันออกนะตัดมันออกเป็น2ชิ้นแล้วทีนี้นะคะ ก็จะมาซ่อมเพราะว่าตะกร้าใบนี้พังมาก นี่ตูดขาดไปแล้ว <laughs> เอาถือไปปลาหลายตูดขาดไปแล้วจ้ะวราพรกำลังจะซ่อมมันค่ะทุกคนกำลังซ่อมมันโดยวิธีตัดถุงแล้วก็จะมาเย็บข้างในนี่เลยค่ะ ก็จะเย็บได้ใส่มือเย็บก็จะสวยแน่บ่สวยแน่ค่ะพี่น้องค่ะขอให้มีความทนทานเนาะเย็บยังไม่เสร็จเลยค่ะทุกคนนี่เย็บแบบนี้ค่ะนี่ค่ะเย็บแบบนี้ค่ะทุกคนนี่เอานี่เข็มยังเด็กเก่งแดงอยู่นี่นี่ค่ะส่วนด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นะมันก็จะตรงมั่งไม่ตรงมั่งก็ขอให้มันทนทานความสวยงามเราเอาไว้ทีหลังเพราะเราไม่ได้ทำด้วยมือไม่ได้ทำด้วยใช้เครื่องแต่เราใช้มือค่ะทุกคนนี่แหละค่ะคือจะส่อมมันบ่ให้มันใส่ของมันจะได้ไม่รั่วก็ว่าจะซ่อมฝั่งนี้ด้วยนะทุกคนนะว่าจะเอาถุงปุ๋ยล้อมฝั่งนี้ด้วยนี่ค่ะเห็นนะเดี๋ยวเสร็จแล้วจะให้ดูค่ะทุกคนนะเดี๋ยวมาดูวิธีเย็บของวราพรค่ะวราพรก็จะใส่ได้แบบนี้ค่ะทุกคนนี่ได้นี่ก็จะแบบดีมากเลยนะเสียบเข็มไปแล้วค่ะนี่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  ก็จะเฮ็ดยากแหน่จักหน่อยค่ะพี่น้อง เหมือน เราก็จะเย็บเหมือนเย็บกระสอบข้าวนั่นแหละ จังซี่ค่ะ ไหนนะ นี่ค่ะ เนี่ย C'est pas bon, tu tiens caméra comme ça. Voilà. Ouais. C'est pas bon. ค่ะทุกคน โอเค ทีนี้ก็จะสอดเข้าตรงนี้ แล้วก็ จะมาดูข้างในนี้ค่ะทุกคน ตรงนี้ แล้วก็ข้างในนี้ค่ะ เข็มมันอยู่ตรงนี้นะ จะสอดเข้า ค่ะทุกคน นี่ค่ะ ก็จะมี ที่มั่ง ห่างมั่งค่ะทุกคนค่ะ เฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆ กว่ามันจะเสร็จค่ะ เป็นอันว่าข้างในตะกร้าวราพรเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะเย็บแบบนี้แหละค่ะทุกคน นี่ค่ะ นะ นั่นเลยค่ะ เราใส่ถุงปุ๋ยแบบนี้ ก็จะสามารถทำความสะอาดหรือเช็ดได้ง่ายค่ะทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะ ห้ามทิ้งถุงปุ๋ยนะ มีประโยชน์ค่ะ เพราะว่าเอาไปเฮ็ดได้หลายอย่างค่ะพี่น้อง ถุงปุ๋ย ถุงใส่ข้าวเฮาซะทุกคนค่ะ นั่นแหละก็จะได้ตูดตะกร้าแบบที่เราทำความสะอาดได้ง่ายๆค่ะ ก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้เด้อจ้ะ ด้านข้างก็จะเย็บแบบนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นรอยต่อเชือกเนาะ รอยต่อเส้นด้ายค่ะ นี่ วราพรก็จะเย็บแบบนี้ สวยมั่งไม่สวยมั่งก็ขอให้มันทนทานค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกกระดิ่งติดตามค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ